พี่ใดมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาชงเกลือแร่ครับ
ทำไมไม่ชงข้างในมันเป็นอะไรต้องมาหมกอยู่กับเกมตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกจะลุกทำไมจะลุกทำไม จะลุกทำไมลุกไปก็ตามไปเนี่ยอ้าวลุกไปก็ตามไปหาเนี่ย
พี่วันช่วยด้วยพี่วันช่วยด้วย
เมียมาไหมวันนี้เมียมาไหม
อยู่บ้านครับ
ฮะ แล้วเมียเชียร์อยู่บ้าน เฮ้ยเกมทำไงวะเนี่ยฮะพี่ใดไม่มองกล้องเลยอ่ะ
พี่แดงแกเขินกล้องครับเหงื่อออกนะครับพี่แดงแกเขินกล้องครับเหงื่อออกนะครับ
ฮะ ฮะ
ร้อนร้อน จนมุมด้วยไปไหนได้เลย
ฮะ
เหงื่อออก
อย่างนี้เต็มจอเลยนะใด ฮะพูดอะไรสักหน่อยอะไรจะจะจะ
เย็บเดี๋ยว
แกแพ้กล้องครับเดี๋ยว แกแพ้กล้องครับเดี๋ยวเหงื่อออกเลยครับ
ดูสิแกตัดผมทรงนี้แกหล่อนะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวพูดกับกล้องหน่อย
ฮะ
พูดกับกล้องหน่อย
ฮะ เอาพูดอะไรสักคำแล้วจะไปแล้วอ่ะ
อ่ะพูดก่อนพูดก่อน
เออพูดก่อนพูดก่อนอะไรก็ได้
สู้สู้สู้ๆครับ
สู้ๆแล้วก้มหน้าเนี่ยนะมันสู้ตรงไหนเนี่ย
มองกล้องหน่อยอย่าเขินดิ
เกมถ้าไม่ถ้าไม่มองกล้องเราไม่ไปอ่ะ
มองกล้องก่อนนะมองกล้องก่อนนะ
อ่ะสามแต้มหน่อยสามแต้มหน่อยอ่ะชูสามแต้มหน่อยเออแฟนบอลจะดีใจเออ แต่นี่ตาเกมแล้วเป็นไง
ครับ
ฮะ
บุรีรัมย์สู้ครับวันนี้
ฮะ ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาดิเอา
มากดดันเกินดิไม่น่าเล่นเขาให้เลยไม่น่าเล่นเขาให้เลย
ฮะ
ครับ
บอกเขาสิอย่าด่าผมเลยเออผมมาตั้งใจเล่นตลอดนะซ้อมกันหนักเข้ายิมทุกวัน
ครับ
อย่าด่าผมเลยใช่ไหม
ชอบครับชอบให้ด่าชอบครับชอบให้ด่า
ฮะ
ชอบครับ
อ่านไหม
ด่าเลยครับด่าเลยครับ
ด่าเลยครับแต่ผมไม่อ่านเลยใช่ไหม
ครับไม่ไม่อ่านครับ
ไม่เคยอ่านเลยใช่ไหมดีมากไม่ต้องไปอ่านอ่านแล้วปวดสมอง พี่ได้ให้กำลังใจน้องหน่อยสิพี่ได้
ครับสู้ๆนะน้องสู้ๆนะน้อง
ได้แค่นี้เหรอฮะอยู่บ้านนี่อยู่บ้านนี่เป็นไงเวลาเจอเมียนี่สู้ๆครับเมียอย่างนี้เหรอสู้ๆครับเมียอย่างนี้เหรอ ฮะ
เอาครับ
ฮะ
ไปไป
เฮ้ยบอกให้กำลังใจน้องหน่อย
สู้ๆสู้ๆ โอ้เหมือนวอร์มแล้วโอ้เหมือนวอร์มแล้ว
ให้จบยังให้จบยัง ฮะ อ่ะยิ้มให้กล้องอีกทีหนึ่งอ่ะอ่ะขอทีหนึ่งยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย